สวัสดีจ้า วันนี้จะพามากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นมันคือขนมจีนจ้ะ ภาษาลาวเขาเรียกว่าข้าวปุ้น วันนี้หยุดงานครึ่งวันก็เลยมีเวลาทำน้ำยาป่าปลากระป๋อง ผักจากในสวนมันกำลังงอกออกมาเยอะเลยจ้ะ ต้องรีบกิน โหระพากำลังงามๆเลย กำลังแซ่บๆ ถ้าเผื่อเราไม่กินช่วงนี้ถ้าเผื่อมันร้อนๆ อากาศร้อนๆแล้ว มันจะแข็ง เราก็ต้องรีบๆกินจ้ะ โอ้ ข้าวปุ้น ถึงได้อยู่ไกลบ้านขนาดไหน เราก็ยังชอบอาหารไทยอยู่ดีนะจ๊ะ วันนี้ก็ทำน้ำยาปลากระป๋อง แล้วก็ต้มเครื่อง แล้วก็ไปปั่นๆ แล้วก็ทำง่ายๆ แล้วก็ไอ้เส้นวุ้นเส้น <laughs> ไม่ใช่วุ้นเส้นนะ ไอ้เส้นขนมจีนนี่ก็เป็นแบบแห้งๆจ้ะ แล้วเราก็ไปต้มเอง แล้วก็เวลาต้มพอมันสุกแล้วเราก็ไปใส่ในน้ำเย็น แล้วก็ล้างน้ำเย็น มันก็ออกจะมาสวยปิ๊ง เหมือนขนมเส้นบ้านเราเลย ง่ายๆ สบายๆ อยู่ที่นี่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาเราอยากกินอะไรเราก็ไปหาเครื่องจากร้านเอเชียจ้ะ เขาก็มีทุกอย่าง แต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้การทำกับข้าวว่าทำยังไงมันถึงจะกินได้นะ มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะหาการทำที่ว่ามันจะออกมารสชาติที่เราสามารถกินได้ ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะ ทำทุกอย่างที่อยากกิน ทำทุกอย่างที่ชอบ ศึกษาเอาเองจ้ะ ตอนนี้ก็ทำจนตัวอ้วนอืดแล้ว อร่อยแซ่บหลาย สายตายาวยาวมองไม่เห็นข้าวเจ้าของ ก็เลยต้องใส่แว่นตากินข้าว ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็น มันจะเบลอไปหมดเลยจ้ะ แก่แล้วไปเรื่อยเปื่อยเลยสายตา โอ้ โอเค วันนี้ก็นานแล้ว เดี๋ยววันหลังจะพามากินข้าวปุ้นอีกนะ ไปแล้ว บาย